มเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังบริเวณประตูมณีนพรัตน์ในพระบรมมหาราชวังในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นพระราชทานเข็มกลัดริบบิ้นสีดำไว้อาลัยแก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกองการเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังและประชาชนที่ไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยเป็นเข็มกลัดริบบิ้นสีดำที่โปรดให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดทำขึ้นตรงกลางประดับด้วยดอกไม้ประดิษฐ์ได้แก่โมกราชินีและมณีเทวา ซึ่งเป็นดอกไม้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานนามรวมทั้งเข็มกลัดริบบิ้นสีดำพิมพ์คำว่า The Queen Mother the 24th of October 2025 โดยทรงทำด้วยพระองค์เองเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้การติดเข็มกลัดริบบิ้นสีดำเพื่อแสดงความอาลัยนั้นเป็นธรรมเนียมที่เป็นที่รู้จักและใช้กันอย่างแพร่หลายในระดับสากลเพื่อแสดงออกถึงความโศกเศร้าและการระลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดยใช้ริบบิ้นดำเป็นสัญลักษณ์ของการรำลึกถึงหรือการไว้ทุกข์มักจะถูกสวมใส่หรือแสดงในที่สาธารณะเพื่อแสดงความเสียใจโดยการแสดงออกถึงความโศกเศร้าในลักษณะนี้มีมาตั้งแต่สมัยอดีตและมีการใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกเช่นเดียวกับการใช้ปลอกแขนสีดำโดยประชาชนสามารถรับเข็มกลัดริบบิ้นสีดำพระราชทานได้ณจุดคัดกรองบริเวณอุโมงค์หน้าพระลานพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและประตูทางออกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงคำนึงถึงประชาชนที่จะเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังบางแต่งกายมาไม่เหมาะสมด้วยความไม่รู้แจ้งบางขาดแคลนทุนทรัพย์ในการจัดหาเสื้อผ้าที่ถูกต้องตามจารีตจึงทรงออกแบบกระโปรงผ้าสีดำที่เหมาะสมในการเข้าเขตพระราชฐานและพระราชทานแบบแพทเทิร์นผ้าถุงทรงตรงที่ดัดแปลงเล็กน้อยให้สวมใส่ง่ายมีความยาวที่เหมาะสมตัดเย็บด้วยผ้าสีดำล้วนไม่มีลวดลายโดยมีมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นหน่วยงานที่จัดทำผ้าถุงตัดเย็บด้วยผ้าฝ้ายทอมือสีดำทรงออกแบบสำหรับผู้ใหญ่ รวมทั้งผ้าถุงสำหรับเด็ก ถุงผ้าสำหรับใส่รองเท้า เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ยืมสวมใส่อย่างถูกต้องตามจารีตโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และริบบิ้นสีดำติดดอกไม้ประดิษฐ์จากฝีมือสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ซึ่งมอบให้แก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปแล้วเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ โดยกรุงเทพมหานครได้จัดเตรียมผ้าถุงและถุงผ้าสำหรับใส่รองเท้าไว้บริการแก่ประชาชนณจุดคัดกรองบริเวณอุโมงค์หน้าพระลาน ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงความอาลัยด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังวันนี้ตลอดทั้งวันมีพสกนิกรทุกหมู่เหล่าจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องด้วยความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกอนันต์ โดยตลอดเส้นทางในพระบรมมหาราชวังมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยดูแลอำนวยความสะดวกและดูแลด้านความปลอดภัยเพื่อให้การเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมพระเกียรติ ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนที่แต่งกายถูกต้องตามข้อกำหนดของสำนักพระราชวังเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาซึ่งภายหลังจากเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วประชาชนจะได้รับพระฉายาลักษณ์หรือภาพพระโกศพระบรมศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทไว้เป็นที่ระลึก ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ทั้ง Play Store และ App Store ค่ะ